สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ มาพบกับบ่าวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวลาวสิมาเที่ยววัดแถวเพชรบุรีเนาะพี่น้องวัดอัน วัด วัดโพธิ์ทัยมณีเนาะพี่น้องวัดโพธิ์ทัยมณีพี่น้องตอนนี้บ่าวลาวก็ได้มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกัน นี่ฮอดทางเข้าแล้วเรียบร้อยโอเคไปเบิ่งข้างในกันเลยพี่น้อง ไปชมบรรยากาศรอบๆนอกนอกด้วยเนาะ โอ้บรรยากาศร่มรื่นหลายพี่น้อง ก็มีศาล เจ้าพ่อ อาคาตงเนาะ มีศาลเจ้าพ่ออาคาตงเนาะพี่น้อง บรรยากาศรอบนอกของวัดเพชรบุรีเนาะ สวยงามหลายพี่น้อง บรรยากาศรอบนอกพี่น้องมีอาจารย์ ชื่อดังเนาะเจ้าเฮ็ดมา เกจิอาจารย์ดังๆเนาะ ขออนุญาตถ่ายเด้อหลวง บรรยากาศรอบนอกนะพี่น้อง อากาศร่มรื่นหลาย มีพระองค์ใหญ่เนาะพี่น้อง เบิ่งความสวยงาม บรรยากาศรอบๆเนาะ เดี๋ยวพาชมด้านนอกแล้วพี่น้อง เจ้า อันนี้วัดแถวเพชรบุรีเนาะ ก็ขออนุญาตหลวงพี่เพิ่นแหล้วเนาะ เพิ่นก็อนุญาตให้ ถ่ายได้เนาะพี่น้อง ชมบรรยากาศรอบนอก บรรยากาศร่มรื่นเนาะอยากให้พี่น้องทั้งว่าบรรยากาศวัดทั้งเมืองไทยแถวเพชรบุรีว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องหรือว่าพี่น้องในต่างถิ่นต่างแดนได้เห็นเนาะบรรยากาศวัดความสวยงามของวัดเนาะก็งามหลายพี่น้องก็เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องก็มีพระฤาษีมีอันนั้นเนาะพี่น้องบรรยากาศภายในวัดเนาะอยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะเพราะว่าวัดแถวบ้านเฮาก็ยังบ่ทันพัฒนาปานใดเนาะพี่น้องก็อยากให้เบิ่งบ่อนเพิ่นที่พัฒนาแล้วเป็นจั่งใดก็เป็นสวนเนาะอากาศร่มรื่นอันนี้ก็พระเจ้าเสือเนาะพี่น้องขออนุญาตเด้อเบิ่งนำกันพี่น้องความสวยงามเนาะอยากให้พี่น้องทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวได้เห็นนำกันนะพี่น้องหรือว่าคนที่อยู่ประเทศนอกเนาะยังบ่เคยเห็นให้ได้เบิ่งได้เห็นนำกันความสวยงามเนาะพี่น้องบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้ต้นตอกไปพี่น้องอยากให้เห็นนำกันเนาะพี่น้องอันนี้เจ้าแม่กวนอิมเนาะพี่น้องเจ้าแม่กวนอิมบรรยากาศว้าสุดยอดพี่น้องอยากให้ได้มาเที่ยวกันเนาะหลักๆก็พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะอยากให้ชมบรรยากาศไปนำกันคนที่ยังบ่ทันเคยเห็นเนาะว่าวัดทางประเทศไทยเพิ่นเป็นจั่งใด สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย คันแม่นมายามงานนี่เพิ่นสิเปิดให้เข้าข้างในได้เนาะแต่ว่า อันนี้บ่าวลาวก็มา ช่วงบ่แม่นงานเนาะพี่น้องก็เลย บรรยากาศก็เลยประมาณนี้เนาะ บรรยากาศเนาะ อันนี้เป็น พญาครุฑเนาะพี่น้อง พญาครุฑเนาะ พญาครุฑทอง พาเบิ่งพาชมบรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็เพิ่น บูรณะอยู่เนาะ บูรณะ เนาะ รูปปั้นสมัยเก่าเนาะ มี ยีราฟนำเนาะพี่น้อง เบิ่งความสวยงาม พญานาคนี่ก็เป็น บ่ว่า อยู่ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะพี่น้องแต่ละวัดก็สิต้องมีพญานาคเพราะว่ามัน เพราะว่าเป็นคู่ ศาสนามาเนาะพี่น้องกับพญานาคเกี่ยวกับพญานาคเนาะ นี่ก็ให้เบิ่งความสวยงามเนาะ ยามสงกรานต์เพิ่นก็สิให้เข้ามากราบไหว้บูชาเนาะพี่น้องพระ โอเคพี่น้อง บ่าวลาวสิ รอบๆเนาะ บรรยากาศรอบๆโอ้สุดยอดเลยดิ ยอดเลยบรรยากาศรอบๆเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวด้วยพี่น้องสบายดีพี่น้อง